ต้องหา เพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายใหม่หรือว่าชอใหม่มาเขาก็จะ พยายามดูเรื่องนี้นะเพราะว่าในที่ประชุมวันแรกก็เขาก็ซักไซเรื่องนี้เยอะเพราะเดี๋ยวพอประชุม คบ.ก็ต้องเตรียมให้ทางชอเขาไปรายงานนะครับ
ได้ครับ
ก็ต่อไปตัวบล็อก5ทดแทนขึ้นก็คงเดินได้น้อยลงอ่ะ เพราะช่วงนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าขนาดช่วงวันหยุดยาวหรืออากาศเย็นๆก็ลงมา reserve นะครับ ช่วง reserve ก็มีอะไรเข้ามาตรวจสอบแก้ไขก่อนขึ้นก็เราก็ทำมีโอกาสทำได้เยอะนะครับ ทดแทนก็ ขึ้นนู่นอ่ะเดือนกรกฎา COD กรกฎาก็ late ออกไปหลายเดือน พอขึ้นมาตัวบล็อก5ก็คงเป็น แค่ช่วงๆแล้ว นะครับ เป็นช่วงๆแล้วมันไม่เหมือนปกติแล้ว นโยบายรัฐบาลก็พยายามผลักดันโดนเอกชนโดนนู่นผลักดันให้เอาทั้งเขื่อนทางเหนือเข้ามาทางลาวเข้ามาเยอะ พยายามซื้อตั้งหลายพันเมกะวัตต์เข้ามาพอเข้ามาปั๊บทางเราก็มีปัญหาทันทีเพราะมันถูกกว่าอยู่แล้วล่ะกับเราอะแต่เราก็คงต้องเรื่องความมั่นคงอะมันก็ต้องมีไว้นะครับยังไงก็ดูแลให้มันพร้อมเสมอนะก็ต้องขอบคุณพวกเรา ที่แบบเวลามีกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เข้ามาทำมาเร่งมาช่วยกันจนสามารถขึ้นเครื่องหรือแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนที่ร่วมงาน กับบางปะกงมา38ปีที่ผมอยู่ ก็คงทำอะไรให้บางปะกงได้เยอะนะ ถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่บางปะกงตลอดบางปะกงก็ รอบแรก23ปีรอบหลังก็ตั้งแต่59ปลาย59ก็63แรกก็อยู่แม่เมาะมาก่อน7ปี ไปขับรถ10ล้อ แม่เมาะนี่เหมือนรถ10ล้อเพราะมันใช้ถ่านมันไม่ค่อยนิ่งเหมือนพวกน้ำมันหรือแก๊สนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ก็เป็นภารกิจอีกอย่างหนึ่ง อยู่เหมืองอยู่ถ่านมันก็จะเหนื่อยอีกอย่างเพราะอุปกรณ์เยอะแล้วก็มีแต่ฝุ่นมีแต่ อะไรต่างๆเราอยู่ตรงนี้ก็ เหมือนขับรถสปอร์ต อะไรพวกนี้ ก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับให้จนถึงวันแบบผม ดูแลเรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน เงินก็พยายามเก็บเข้าไปนะพยายามเอาเก็บเข้าไป อะไรพวกนี้พอบั้นปลายมันก็จะเห็นนะครับ ตัวอย่างพี่ๆเราหลายคนที่บั้นปลายก็เริ่มมารู้สึกตัวแล้วว่าเฮ้ย เราควรจะต้องดูแลตัวเองมาก่อนอะไรเงี้ยบางทีเราวัยรุ่นเราก็ใช้ไปเยอะเกินไป ก็จะเห็นถ้าน้องๆเข้ามาแต่น้องๆเข้ามารุ่นหลังๆเนี่ยมันจะมีความพร้อมมากกว่ารุ่นแรกๆผมถามเลยพวกพี่ๆรุ่นแรกๆมาเหมือนจากศูนย์น่ะนะเราก็มาเก็บขึ้นมาน้องๆรุ่นใหม่มาเนี่ย พ่อแม่ก็ให้รถให้นู่นให้นี่มาละมันไม่ ผมทำงานตั้ง 7-8 ปีถึงซื้อรถคันแรกได้ น้องๆเข้ามาที่มีรถขับมาแล้วอะไรเงี้ยนะ แม่ซื้อบ้านให้แล้วอะไรเงี้ย มันก็คนละอย่างกัน มันคนละยุคคนละสมัยแล้วเราว่ากันไม่ได้ สตาร์ทตั้งแต่ 2,780 บาทเงินเดือน นี่คือได้เหรอ แต่มันก็อยู่ นึกถึงเลยนะตอนเงินเดือนมันน้อยอ่ะพอวันที่ 25เนี่ยฝ่ายต้องวางแผนเรื่องกินข้าวเลยนะ มีเงินเหลืออยู่สมมติว่าเหลืออยู่1,000อ่ะวันหนึ่งต้องใช้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะสมัยก่อนแบบ จริงๆมันก็ถ้าแบบไม่ก็มาวางแผนไอ้มื้อนี้เบิ้ลไม่ได้นะเว้ยมื้อนี้กินจานเดียวอะไรเงี้ย อะไรพวกเนี้ยก็ ขอให้มีความสุขในการทำงาน ก็เดี๋ยวบ่ายก็ใครว่างก็ไปกินน้ำชา แต่อย่าไปเลย
ฐานะตัวแทนกบลรนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับหัวหน้าฝ่ายด้วยครับที่
หัวหน้าฝ่ายโอ้ยัง
เดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่
ไม่ชินกับคำว่าผอ.นะ ยังเรียกฝ่ายฝ่ายอยู่นั่นนะจริงๆแล้วตอนนี้มันเป็นผอ.
ในส่วนพวกเราเองก็ ไปทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับ ให้องค์กรนี้นะครับ แต่ก็ไม่รับปากนะว่า เราสามารถที่จะทำ
ไม่รู้ว่าคุณต้องเตรียมข้อมูลต่อไม่ได้แล้วกัน
ก็ขอบคุณ
หารู้คอร์สให้มันให้ได้มันจะได้
ขออนุญาตพวกเรา ปรบมือให้ฝ่ายครับ
มีพอแจกไหม เจอใครก่อนก็ แฟนเขาทำให้
กลัวไม่พอแจก
ใช่เรื่องพอแจก
กลัวไม่พอแจก
โอ้ยพอแจก เอาไปใช้ร่วมกันได้เปล่า
ให้น้องๆก่อนได้ไหมครับ
ให้น้องก่อนครับ ผมที่ ไอ้สาม
ตอนแรกชอวิสารแกก็ด่าผมนะเฮ้ยมึงทำทำไมวะเนี่ยมึงทำแล้วกูต้องทำด้วย ชอวิสารบ่นเรา อันนี้พอดีมากองแรกแล้วกองสองหมดแล้วเว้ย นึกว่าจะมาพบไปกี่คนมาประชุมพอดีเลย ครับ
เอาอันเดียวพอครับ
อันเดียวกันนะ เมดก็ขึ้นน้อยๆหน่อยแล้วกัน ขึ้นไปก็คุยกับเขาขึ้นได้แต่คุยน้อยๆหน่อย
ครับครับ
เบาๆ